Tu me manques, tu me manques beaucoup.
Beaucoup?
<laughs>
C'est combien euh...
ฟันเรื่องเขาเว้าอยู่เมิดคือ
ปักใหญ่เลยจ้ะ นี่
ช่องแปร KPP สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ ไปโรงเรียน อืม ไปโรงเรียนนะคะ เออไอเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะไอซิมาตอบคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า เป็นหยังคือบ่ให้พ่อใหญ่สอนมันจะได้ไปไวนะคะ มันจะได้ไปไวไปเรียนอยู่โรงเรียนได้ basic นั่นนี่แล้วก็ให้พ่อใหญ่สอนนะคะ พ่อใหญ่นะคะ ทุกคนณตอนนี้พ่อใหญ่เราบ่สบายเนาะนะคะ ไม่สบายในที่นี้ดูเหมือนแบบว่าข้างนอกเราปกตินะ แต่ว่าข้างในไม่ว่าจะเป็นสมองไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือความดันอย่างแบบนี้นะยังเป็นคนไข้ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะ อันนี้คือคุณหมอบอกเนาะแต่ว่าข้างนอกเรานะแลดู strong เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนหนึ่งที่แลดูเหมือนแข็งแกร่งอะนะเราก็เลยแบบว่าดูเหมือนแบบว่าเออบ่ได้เป็นอย่างแบบนี้นะทุกคน แต่ความเป็นจริงเราก็ยังเป็นอยู่เนาะ แล้วทำไมไม่ให้พ่อใหญ่สอนเหตุผลนะคะทุกคน เวลาที่เขาถามคำใด ว่าคำนี้แปลว่าหยังเราตอบบ่ได้ ในที่นี้เป็นหยังคือตอบบ่ได้ เพราะมันคิดบ่ออกบางเทื่อแค่เขาถามเราว่าอีหยังสักอย่างแบบนี้นะ เราตอบบ่ได้แบบนี้เราก็ยังหงุดหงิดแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบว่า เออโรคความลืม ความจำความลืมอย่างแบบนี้ก็เริ่มเข้ามาเนี่ยแบบนี้นะ เราจะจำคำคำนั้นไม่ได้คำที่จะพูดไม่ได้คำที่จะสื่อสารไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราเวลาเราคิดบ่ออก ความดันเราก็สิขึ้นอย่างประมาณนี้เนาะอืมหัวใจก็สิเต้นแรงนะคะ นอกจากว่าอายนะพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ถามคำนั้นว่ามันแปลว่าอย่างแล้วเราก็สิพยายามหาคำตอบ แต่ว่าถ้าบ่ได้มันก็สิใช้เวลาหลังจากนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคำใดที่ไอถามว่าคำนี้แปลว่าหยังยกตัวอย่างเนาะคำนี้แปลว่าหยังแต่ว่าถ้าสมมติเราตอบบ่ได้เลย เราก็สิเฮ็ดให้ความดันเราขึ้นนะคะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมไอถึงบ่ให้พ่อใหญ่สอนนะคะ ทุกคน เออ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวดีว่า คนของเราเป็นยังไงนะคะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็มีหลายหลาย ๆ เหตุผลแหละทุกคนจ้ะซึ่งไอก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเนาะ ถ้าถามว่าหนักไหมไอคิดว่าชีวิตของไอนะไม่หนักนะคะ เพราะว่ามันมีหลายเคสที่หนักกว่าไอคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะอันนี้ยังเบาๆนะคะทุกคน เมื่อวานนี้พ่อใหญ่เราก็ขับรถไปเองนะ ไปช้อปปิ้งวันก่อนนะเป็นวันอาทิตย์นะคะ รถมันก็สิบ่หลายแถวอายุนี่พ่อใหญ่ก็เลยขับไปเองได้นะคะ ขับมาขับไปได้สะดวกสบาย แต่เราบอกว่าเราต้องใช้สมองแบบว่าแล้วก็สติให้มันหลายที่สุดอะนะ มันเฮ็ดให้เราเกร็งเกร็งแล้วแบบนี้มันทำให้เราเมื่อยนะคะทุกคนไอก็เลยถามว่า เออเธอขับได้ไหมแบบนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยไอสิถามว่าขับรถบอขับรถบอแต่ตอนนี้นะปัจจุบันไอจะให้แกสมัครใจเอาว่า อยากขับรถอยู่บ่อย่างประมาณนี้นะ อืม จะไม่ถามเพราะว่าถ้าเราถามเยอะพ่อใหญ่สิหงุดหงิดนะคะ เป็นโรคที่หงุดหงิด เออ <coughs> เหมือนแบบว่าตัวอย่างคือแบบว่าไอถามเราเนาะว่าเรานะลงทะเบียนเอ่อ อย่างนะ เอ ที เอ็ม ให้ไอหรือยังแบบนี้ ไอถามเป็นเทื่อที่สองนะ เพราะว่าเราบอกว่าอีกสามมื้อมันเจ็ดสิบสองชั่วโมงอะนะเพื่อที่สิอ่าลงทะเบียนได้แบบนี้นะทุกคน ไอก็เลยถามอีกเราขึ้นใส่ไอบักคักเลยนะแล้วขึ้นใส่ไอเราบอกว่าเป็นยังต้องถามเรื่องเดิมๆวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งๆที่ไอกับบ่ได้ถามเรื่องเดิมๆไอเพราะว่าเราเคยบอกกับไอว่าเรื่องไหนที่แบบว่ามัน มันสำคัญอะเธอคุยกับฉันนะบอกกับฉันนะ เพราะว่าบางครั้งฉันก็ลืม แล้วทีนี้พอไอถามนะคะ เราก็ขึ้นใจไอด้วยเหตุผลที่ เราบอกว่า ฉันทำให้เธออยู่แล้วทำไมต้องถามเรื่องเดิมๆสิบรอบ ซึ่งไอบ่ได้ ถามสิบรอบนะทุกคน ไอก็เลยถามว่าฟังไอก็อยากอธิบายเหตุผลของไอว่าไอก็บอกว่าฟังเด้อเพิ่นเจ้านะบอกกับข้อยว่าอีกสามมื้อมันสิลงทะเบียนได้ข้อยก็แค่ถามว่าลงทะเบียนหรือยังมันบ่ได้หนักหนาสาหัสได้พี่น้อง แล้วทีนี้น่ะเราก็เลยขึ้นใส่ไอว่า เออแล้ว ถ้าฉันเฮ็ดให้แล้วฉันก็เฮ็ดเองแบบนี้บางเทื่อเออบัตรประกันหรือ อีหยังมันนี่อ้ายเฮาบ่กล้าถาม อืมถามแล้วก็เป็นปัญหา แล้วทีเนี้ยเราบอกว่าเอ้าเธอกลับมาอีกแล้วนะที่เป็นแบบนี้เอ้าเธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันนะยุ่งๆเธอสิมาถามฉันเฮ็ดหยังเอ้า อะไรงงอะนะทุกคน แล้วทีเนี้ยเราบอกโอ้กลับมาแบบนี้แล้วเธอคิดว่าฉันสิโอเคบ่อะไรวะบางเทื่อฉันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ฉันต้องแบบว่า เฮ็ดนะแล้วฉันก็ต้องมาเอ่อเป็นเขาเรียกว่าหยัง เป็นที่พึ่งทางอารมณ์ของเธอแบบนี้เหรอไอ้ก็ว่าแบบนี้นะ เธอบ่มีความสุขบ่เราถามไอ้เธอบ่มีความสุขบ่ สิให้เฮ็ดจั่งใดไอ้ก็เลยท้าเขาว่าเธอสิเอ่ยคำว่าเมือไทยบ่รอบนี้พอไอ้บอกว่าถ้ารอบนี้เอ่ยเมือไทยอีก ไอ้จะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าโอเคไอ้เมือไอ้แบบนี้เราบอกเอ่ยเธอบ่มีความสุขบ่ที่ให้ฉันเฮ็ดจั่งใด ให้เปลี่ยนฉันก็เปลี่ยนบ่ได้แล้วไอ้ก็เลยถามว่าเธอรู้อยู่บ่ว่าเวลาเธอขึ้นเนี่ยมันเป็นตาย้านเธอสั่นเป็นตาย้าน ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เพราะว่าแล้ววันนี้ไอ้ก็เลยถามว่า ก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดเธอก็คิดเอาทั้งๆที่ฉันถามมันก็เป็นอะไรที่ดีอะทุกคน แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราถามเราบอกไอ้ว่า เป็นหยังต้องถามสิบสาวรอบแบบนี้ แล้วก็ขึ้นใส่ไอ้อ้าวก็แล้วแต่เราดอกว่าความดันขึ้นก็เป็นชีวิตของเราบางเทื่อแต่ก่อนไอ้แค่นะ เวลาความดันขึ้น เวลาหัวใจขึ้นบัดนี้บางเทื่อไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังเราขึ้นก็แล้วแต่เราโอเค ทุกคนเดี๋ยวไอไปทำงานก่อนนะคะโอ้ยเดี๋ยวไอไปโรงเรียนก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนจ้าบ๊ายบายแว่นตาใหม่อะได้มาแล้วแต่พี่น้อง แต่ว่าด้วยความที่เลนส์สายตาของไอ้นะมันเปลี่ยนหลายแบบเดียวกันเลยแหละของไอ้นะแต่ว่า เอ่อ อันนี้มันสีหนาขึ้น กระจกมันสีหนาขึ้นนะนะ แบบเดียวกันเลยแต่มันหนาขึ้นแค่นั้นแหละไอ้ก็เลยยังใส่บ่ได้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปหลายไอ้รู้สึกว่ายังบ่ได้เอ่อ adapt มันหั้นนะมันปวดหัว เออ ก็เลย เออ นานๆ ใส่เอ่อขับรถตอนกลางเว็นนี่ใส่อยู่แต่กลางคืน อันนี้ไม่ใช่กลางคืนหรอกกลางวันแต่มันยังมืดอยู่เนาะก็เลยยังไม่ได้ใส่นะทุกคน อันนี้ก็เริ่มตะเวนพี่น้องสิเห็นว่าช่วงนี้ก็จะสิตะเวนขึ้นไวแล้วค่ะผลลงซ่านะเพราะว่ามันเริ่มเคยบอกมากัดทยอยถอยเรื่อยๆเรื่อยๆนี้ หนาวแฮงติดลบหนึ่งนะคะ นี่เวลา แปดโมง เก้านาทีออกซานะคะเห็นปะวันนี้มันพามาทางนี้ แต่ว่าไอ้จำทางไปแล้ว แต่ตั้งไว้ก็ดี โอเคไปจ้ะ ทุกคน ตอนนี้ไอก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะฮอดนี่ สองโมงกว่าแปดโมง สามสิบห้านะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะออกจากบ้านแปดโมงยี่สิบก็จะออกสายมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันยังมีเวลา เอ่อรออยู่ไอไม่ได้เข้าไปรอที่ห้องนะคะไอก็จะมานั่งรอที่รถ ให้มันอุ่นๆจังเข้าไปนะเอ่อตอนนี้นะคะ การเรียนของไอเริ่มพูดได้นะคะ แต่ปัญหาไอฟังบ่รู้เรื่องนะคะ ทุกคน เป็นการที่แบบว่า เวลาครูถามมาเนี่ยไอจะถามพี่ชนตลอดเลยว่า พี่ชนคำนี้เพิ่นถามไอว่าจังไดอย่างแบบนี้นะ แต่ไอตอบได้ เขียนได้ แต่ฟังบ่รู้เรื่องใครมีเคล็ดลับบ้าง ต้องทำยังไง จะได้แบบฟังรู้เรื่องแบบนี้นะอืม พยายามแบบว่าบอกเจ้าของนะว่า อากะคือเมื่อคืนเนี่ยเนาะเขาบอกว่าเคล็ดลับ ถ้าอยากให้ฟังรู้เรื่องอะไรอย่างเนี้ย ต้อง เอ่อฟังหรือดูทีวี ดู YouTube แบบนี้กรอกหูทุกวัน เมื่อคืนเนี่ยไอฟัง YouTube ฟัง YouTube เขาว่าภาษาฝรั่งเศสนะ ฟังจนหลับ หลังจากนั้นไอบ่ได้นอนเลยย้อนหยังบอกฝัน ฝันเรื่องเขาเว้าอยู่เมื่อคืนเว้านั่นเว้านี่จนไอ บ่ได้นอนนะคะใครมีเคล็ดลับว่า ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าเขาพูดว่าอย่างไรแบบนี้ ปัญหาของไอมันอยู่ตรงนี้เลย นอกนั้นก็สิบ่ค่อยมีปัญหาอย่างพี่น้อง เออ นะคะ ตอบได้นะ อาจจะไม่สวยงาม เขียนได้อาจจะไม่ค่อยแบบ perfect แต่สองอย่างนี้ไปไปได้นะ แต่สิ่งที่ไปไม่ได้คือฟังไม่รู้เรื่องนะคะทุกคนจ้ะแต่ว่าถ้าถามว่ามีความพยายามไหม ไอมีความพยายามนะไอมีความพยายามมากเหมือนกัน คือพี่น้องว่าเออก็ขอบคุณที่หลายคนบอกว่า เพิ่งไปเรียนแค่สองสามวันน้องไอก็พูดได้แล้ว เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นคำที่basic ที่ไอได้ยินพ่อใหญ่เราเว้าทุกวัน มันก็เลยเป็นการที่ว่าไอนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำได้นะ แต่ว่าคำไหนใหม่ๆอย่างเงี้ยไอจำบ่ได้นะทุกคน แล้ววันนี้อาทิตย์นี้แหละไม่ใช่วันนี้หรอก คุณครูบอกว่าเพิ่นสิให้ไอน่ะขึ้นไปข้างเทิงนะ ขึ้นไปข้างเทิงไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้คนข้างบนมีแต่คนเก่งๆนะ ทุกคนเขาเขียนได้พูดได้หมดเลยนะ คุณครูเลยบอกว่าอยากให้มันได้เร็วกว่านี้แบบนี้นะ แต่ไอคิดว่าไอสิ บอกคุณครูว่าไอจะขึ้นไปอาทิตย์หน้านะ เพราะว่าไอคิดว่า เอ่อไอเพิ่งเรียนแค่สี่วันอะแล้วคนข้างบนมีแต่เก่งๆ perfect หมดเลยไอก็เลยคิดว่าไอยังบ่ขึ้นไปทุกคน โอเค เดี๋ยวเข้าไป เอ่อเรียนก่อนนะคะ ทุกคนจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนพักเที่ยงแล้วกันเนาะเพราะว่าคือบอกแล้วว่าเออบางเทื่อไอก็จะถ่ายคนที่เพิ่น เอ่ออยู่ในห้องเรียนให้น้อยที่สุดเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเมื่อเช้านี้ก็เรียนเรื่องการที่แบบว่า อ่าใช้ รถ ไปนั่นไปนี่แบบนี้นะทุกคนจ้ะ ก็ โอเคเนาะ ทุกคนก็โอเคเริ่มสนิทกันขึ้นเนาะไอก็มาโรงเรียนเป็นอาทิตย์ที่สองเป็นวันที่ห้านะคะวันที่ห้าอาทิตย์ที่สองเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เรียนสี่วันเนาะ มีเอ่อ มีคนถามอยู่ได้ว่าน้องไอไม่อยาก ทำงานเหรอณตอนนี้ไอยังบ่ได้คิดเรื่องเฮ็ดงานด้วยจ้ะ เคยบอกแล้วแค่ไอไปเรียนเนี่ยพ่อใหญ่เราก็ บ่ฮู้ว่าสิอยู่แนวใดแล้วแบบนี้นะทุกคน ไอสิไปเฮ็ดเพราะว่าถ้าถามว่ามันต้องดูแลแกตลอดไหมก็ไม่นะคะณปัจจุบันแต่ว่าคือเราไปใส่มาใส่บ่ได้นะคะ ขับรถเองบ่ได้นะตอนนี้นะแต่เมื่อใดที่พ่อใหญ่ขับรถเองได้ ขับรถเองได้ไปใส่มาใส่ได้แบบนี้แล้วก็มีรถแบบอีกคันนึงเป็นรถเก่าๆแบบนี้ราคาถูกๆแบบนะแบบนี้นะทุกคนก็อาจจะเอ่อไปทำงานนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ถามผู้ชายอัฟกานิสถานนะว่าเขาเจ้ารับ คนอยู่บ่อยู่ตรงเราเฮ็ดนะเราเฮ็ดเป็นร้านอาหารเราบอกว่ารับนะคะเงินเงินเดือนสูงนะสตาร์ทเอ่อ ประมาณ เกือบสี่ พันเจ็ดถือว่าสูงนะแต่ว่ามันก็ทำงานประมาณบ่ายสามเลิกห้าทุ่มแบบนี้นะ เป็นกะเป็นกะไปแบบนี้นะทุกคนเราก็มาเรียนพญายนั้นเราก็ดีนะคนที่ออกคลิปกับอาเนี่ยแหละเราก็มาเรียนแล้วเราก็ เออ เรามาเรียนแล้วเราก็อืม ทำงานไปด้วยอย่างประมาณนี้นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวไอขออนุญาตไปเรียนต่อ Je arrivé, arrivé, j'ai arrivé la ma la ma maison,
À la maison.
à la maison avec mon mari.
Je suis à la maison.
Je me manque beaucoup.
Aïe, aïe, aïe.
Hein?
Fake, fake, fake.
<laughs> Tu me manques aussi?
Même si-
Tu me manques aussi?
Oui, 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 je te, tu me manques, tu me manques beaucoup.
Beaucoup?
<laughs>
C'est combien? Euh,
Non, comme ça,
Comme, oh, d'accord.
comme ça, comme ça.
Grand, grand, grand,
Grand, grand, grand.
grand,
<laughs> Grand, grand.
grand, grand. มาพี่น้องเลิกเรียนแล้วเด้อจ้ามากิน mango
Ouais. Non.
อืม Très bon. C'est très très bon.
Expensive? No.
Non?
One point one อังไปค่ะเลิกเรียนแล้ว เดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปเดินนะคะไอก็จะไปด้วยนะคะอันนี้เป็นแว่นใหม่นะคะของไอมันจะ เลนส์ฝั่งนี้แบบโคตรหนาหนาแห้งๆอะนะพี่น้องสายตาไอเปลี่ยนขนาดไอต้องใช้เวลามากในการเปลี่ยนนะคะตอนนี้ไอยังลายตาอยู่เลยนะคะ ยังลายตาอยู่เลย เพราะว่าต้องปรับเยอะมากๆนะคะ ทุกคนจ้ะ พ่อใหญ่เสร็จแล้วผู้ <laughs> โอ้ perfect two able อะ two able อะช่อง C'est là c'est pas là-bas c'est ça d'accord มานี่ ไป นี่จ้ะ พาพ่อใหญ่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นขี่จักรยานไป pharmacie pharmacie เพิ่นบอกขับรถไปแล้ว ตอนนี้กลับไปอีกเนาะ ไปค่ะ <laughs> สวัสดีปะ
Ouais.
ไป ไปค่ะทุกคนไปเดินออกกำลังกาย Fais attention อะ Fais attention ไป ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด เรียนไปด้วย อันนี้ยังดีได้บ่ได้เห็นงาน อายมีความสุขดีกว่าหลายๆคนพี่น้องเอ้ย
Oh non, I tell you, hein.
พ่อใหญ่ มาขับเอ่อรถจักรยานได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องใส่หมวก มัน safe นะคะ เพราะว่ามันอันตรายนะ เออ แต่ว่าเมื่อนี้เราก็ไปเองเราแล้ว หลายกิโลนะ ไปร้านขายยาตรงที่ไอ้พาเราไปนะหลายกิโลเติบเราไปเองมาเองได้ก็แสดงว่า หัวใจของเราน่ะ เต้นปกติแล้วแต่ตอนนี้อายนี่เต้นบ่ปกติย้อนหยังหูบ่ อ่า อ่าเมื่อย แอ จ้ะ ไอ้กับพ่อใหญ่นี่ยิ้มรอยยิ้มคือการแหงเนาะพี่น้องไอ้ว่า ศูนย์เมตร
I tell you, huh, it's far the pharmacy.
Oui.
Huh? Pharmacy is far from here.
Uh-huh. But you can do, no? Perfect, no?
Yeah, I, I went today.
ไปค่ะ นี่บ่ได้เดินทางนี้นานแห้งแห้งเลย
It's
ปกติในสิมีเห็ดออกแถวนี้ไอ้ก็บ่ได้ไปฮะ
time.
ขวา ตั้งแต่ไอ้ลงทะเลนะไอ้ก็บ่ได้มาเจาะเบิ่งเห็ดเลยนะอืม เพราะว่าอย่างผมบอกไอ้จัง ว้าวอะนะเพราะว่าทางนี้นะฝนตกตลอดนะ ไอ้คิดว่ามันต้องมีเห็ดออกนำแหละ แต่ว่าเห็นเห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดแค่รอดอย่างก็ว่าไปเนาะ ถ้าไอ้ก็บ่ได้มา ตั้งแต่ไปเรียนมา สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นต้นเดือนกุมภาเนาะ นี่ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่นะคะ มาเลาะเบิงปักใหญ่เลยจ้ะ นี่ ยังมีเห็ดให้เก็บ ต้นเดือนกุมภานะคะพศสองพัน ยี่สิบห้า แต่มันก็บานไปแล้วแหละ แต่ก็กินได้อยู่นะ เอาไปอ่อม ไปหมกมีอีกไหม เหมือนกับแว่นตาอันนี้พี่น้องใส่แล้วก็ลายตายังปรับบ่ได้อยู่ หาเห็ดก็บ่ค่อยคล่องปานใด กับแว่นตาอันนี้ มีอีกบ่นี่ อาจสิมีอยู่แล้วจะหาบ่พอ อันนี้ปีนี้ไอ้บริพาพี่น้องมาหาเห็ดตรงนี้เลยนะ อืม ซื้อซะ ปาบุกุ ปะ ช่องเปีย KPP Mon mari, ça va mon mari?
Yes, but I am I am warm because my ears are protected.
โอเคทุกคน เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ